มามาสวัสดีจ้า มาต่อมื้อนี้ได้หยังแน่ มาอ้างอาหาร เอาพ่อใหญ่อยากเข้ากล้องบ่ โอ้ย อันนี้ก็ได้เนาะ <laughs> บอกให้เราฟัง บอกให้เราฟังว่าพ่อใหญ่ มีคนมาว่าข่อย ว่าข่อยซื้ออาหารแล้วข่อยมาอ้าง ว่าข่อยอวดรวยพะนะ พูนภูมิใจนำเสนอ ภูมิใจนำเสนอหลาย เออ มื้อนี้ได้หยังแน่วะติ มื้อนี้ได้ อันนี้บ่เคยกินเด้อจ้า นี่บ่เคยกินเลย เออ ได้นี่บ่เคยกินหมากองุ่นสีดำยาวๆพะนะ เดี๋ยวข่อยสิซิมให้เบิ่งเด้อ
Sweet sapphire.
ข่อยสิรีวิวให้เบิ่ง
It says right here. Sweet sapphire.
เอ้ย
It's a new one.
ผัวนี่ก็ซอยดีหลายเนาะ บอกให้ฟังว่า <laughs> มีคนเอาว่าเมีย เดี๋ยวข่อยซิมเบิ่งก่อนเด้อ ไปล้างก่อน แนวได้ แนวได้ เออ เอาซิมอันนี้ให้เบิ่ง ข่อยบ่เคยกินจักเทื่อได้นี่ ครั้งแรก เห็นบ่ อวดอาหาร ป๊าด ไปซื้อมากินเด้อจ้า ไปซื้อมากิน ไปซื้อมากินจ้า โคตรหวาน หวานแฮง โอ้ย ยายคอน อยู่ประเทศไทยมีบ่ ข่อยก็บ่รู้ หรือว่าเขามีแต่โดนแล้ว ข่อยแซ่บคัก พ่อใหญ่ก็บ่เคยกินคือกันล่ะ พากัน ผ่านไปอันหนึ่งเนาะ ผ่านไปหนึ่งอัน ต่อจ้า อันนี้เด้อจ้า อันนี้เฮ็ดไว้ มื้อนี้สิพาเฮ็ดอันนี้พร้อม โอ้ แช่ไว้ บ่ต้องมา พ่อใหญ่บ่ต้องมาดม แช่ไว้จ้า เห็นบ่จ้าว่าเป็นอิหยัง มันคือปลาหมึกจ้า เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเอาไปแล่เนาะ ปลาหมึกกรอบสิเอามาเฮ็ดเย็นตาโฟ มื้อนี้ได้หยังวะติ ขนาดว่าหมด ช่วงนี้ไปซื้อเกือบทุกอาทิตย์เลย แบบไปเติมนิดๆหน่อยๆ ก็หมด 200 นี่ มื้อแลงก็สิกิน เฮ็ดสลัดให้กินอีก ได้สลัดมา ผักสลัดอันนี้ มันแซ่บ โรมาเนียโนมันเนอร์นี่จ้ะ เราสิกินอันนั้นมื้อแลง ข่อยก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวอีก มื้อแลงเราสิกินสลัดกับไก่ Costco จ้า
My try though.
ไก่ Costco นี่โตละ 4 ดอลลาร์นะ
Oh.
ที่รัก you done about this?
What, the onions?
No, about is my
Yeah, I ordered a adapter.
นี่จ้ะ อันนี้ซื้อแบบนี้ How much for one big bag? I forget. Like $5?
Ooh, where did receipt go?
I don't know.
No, I think it's like 6.99. Seven dollars.
ซื้อแบบนี้จ้ะ มันสิประหยัด มันสิถูก อันนี้ก็เป็นหอมหัวใหญ่ ฮู้อยู่เนาะ เออ บักนาว บักนาวนี่ 5-6 ดอลลาร์ เออ 180 ถุงใหญ่นี่ เดี๋ยวจ้า ถุงใหญ่นี่ 180 เดี๋ยวมื้อนี้สิเอาละเอียดเลยมื้อนี้ อันนี้ก็ถุงใหญ่คือกัน หอมหัวใหญ่นี่ You have received? หอมหัวใหญ่นี่
I gave it to you. I think the chicken is
คิดเป็นเงินไทย 150 จ้า ถุงละ 150 นะ
It's like
ปลา บัดนี้ปลานิลแดง ปลานิลแดงได้จักโต ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่โตเด้อจ้า 15 ดอลลาร์ 14.28 ก็คูณ 30 ไปเนาะ เออ
Find a good movie out.
เดี๋ยวจ้า 300 450 ประมาณนี้ เห็นบ่ นี่ไปซื้ออยู่ Costco นี่ เออ เห็นบ่นี่ มีรีซีทโซ่พร้อมจ้า โซ่ให้เบิ่งเลย รวยคักรวยแน่ ยายอันนี้ <laughs> นะ อันนี้กะ อันนี้อันบักแตงฝรั่งเด้อ บักแตงเนี่ย บักแตงฝรั่งเนี่ย เว้าก็ว่าเว้า แซ่บกว่าบักแตงของไทยอยู่ มักบ่คือกันเนาะ บักแตงฝรั่งมันก็สิยาวๆ เห็นบ่นี่ ยาวๆ ใหญ่ๆ บักแตงไทยมันก็สิเป็น บางหน่วยก็ใหญ่ บางหน่วยก็น้อย <laughs> บางหน่วยก็สั้น บางหน่วยก็บ่ยาว แม่นบ่ <laughs> ถ้าเป็นบักแตงฝรั่งนี่ มันสิเป็นยาวๆ เด้จ้ะ เห็นบ่นี่ กินแซ่บ นั่นล่ะ อันนี้จักบาทวะ อันนี้ถูกถูกเด้อจ้ะ อันนี้ถ้าเฮาซื้ออยู่ร้านธรรมดานี่ ร้านฝรั่งธรรมดานี่ มันก็สิขวดละ 4 บาท อันนี้น้ำส้มนี่ สองขวด 2 แกลลอนนี่ 2 แกลลอนนี่ 3 ดอลลาร์หนึ่ง เออ น้ำมันจักบาทปะ น้ำมัน น้ำมันก็ประมาณ จัก บ่รู้ บ่ได้เบิ่ง นั่นล่ะ อันนี้เด้อจ้า อันนี้แนะนำอาหาร แนะนำอาหาร อันนี้ก็แซ่บแซ่บจ้า ไส้กรอกอันนี้นะจ้า เออ มันสิเป็นสับปะรดจ้า เขาสิเอาบักนัดใส่นำ เอาบักนัดใส่นำ จักว่าเขาเฮ็ดจั่งใดบุนี่จ้า แต่ว่ามันแซ่บจ้า รสชาติมันสิแซ่บเด้อ ถ้าผู้ใดบ่เคยซื้อกินก็ไปซื้อมากิน อันนี้ฮอทดอก ฮอทดอกของฝรั่ง เวลาเขากินนี่ เขาสิกินใส่กับขนมปังนะ เขาสิกินใส่กับขนมปัง แล้วก็โรยชิลลี่ใส่ โรยอิหยังใส่ก็แล้วแต่เขา อันนี้เว้าให้ฟังสำหรับคนบ่รู้เด้อจ้ะ คนที่อยู่เมืองนอกเขาก็สิฮู้อยู่แล้วล่ะเนาะ เออ เพราะว่ามันสิมีคนหนึ่งจ้ะ อยู่ประเทศไทยนะคะ บ่รู้เรื่องหยัง มาว่าให้ข้อยว่า ข้อยไปคอสโก้ มาว่าให้ข้อยว่า โอ๊ย อีห่า ไปช้อปปิ้งก็ไปช้อปปิ้งอันห้างกระจอก ร้านถูกๆ <laughs> เว้าแล้วคือสิบ่รู้โต คือบ่รู้ไง เขาบ่รู้ไง ข้อยก็เลยได้เว้าให้ฟังไง เออ ไปซื้อของ คือแบบก็สิมาเบิ่งคลิปข้อย แล้วก็สิคันแข้วอะนะ เออ ข้อยได้อยากได้กินจั่งซี้ล่ะไป ข้อยคิดว่านะ ไปช้อปปิ้งแค่นี้เองก็เอามาอวดพะนะ <laughs> ไปช้อปปิ้งแค่ร้านก็ไปร้านโหลๆ ถูกๆ พะนะ คือคนเว้านั่นบ่ได้รู้เรื่องเลยเด้ บ่ได้อยู่เลยเด้เมืองนอกนั่นน่ะ อันนี้อะโวคาโดจ้ะ เนี่ยซื้อมาก็สิได้ถุงใหญ่แบบนี้เลย อะโวคาโดนี่กินคนเดียว กินคนเดียวก็เลยต้องเลือกเอาที่มันยังบ่ทันได้สุกอะ เออ บัดนี้ยามสุกก็สิสุกพร้อมกันเด้บัดนี้ แต่ข้อยบ่เฮ็ดให้มันสุกพร้อมกันเด้จ้ะ ข้อยสิอยากให้มันสุกก่อน ข้อยสิเอาไปห่อ ห่อใส่ผ้าขนหนู แล้วก็เอาไปไว้ข้างในตู้ในอิหยังซี้ เออ อันคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ อะโวคาโดนี่ คิดเป็นเงินไทยก็ 8 เนาะ 8 ดอลลาร์ก็สิประมาณ 8 3 24 240 ต่อจ้า มาต่อ อันนี้บักนัด บักนัดนี่หน่วยละ 3 ดอลลาร์กะ 3 90 บาทเนาะ 3 3 เป็น 9 อันนี้เชอร์รี่ค่ะ The cherry เนี่ย California cherry <laughs> ต้องเฮ็ดเสียงนำเด้จ้า เออ อันไปซิมเบิ่งก่อน มันหวานอยู่แล้วล่ะ เออ อันนี้จ้ามาแนะนำ อันนี้นี่เขาเอิ้นว่ามันสิเป็นใบ basil pesto นะจ๊ะ คือแบบว่าเขาก็เอาใบนี่ล่ะมาผสมกับบักถั่วหรือว่าอิหยังนี่จ้ะ เห็นบ่ ก็เอามาแล้วก็มาทาเวลาเฮ็ดปลาจั่งซี้จ้ะ เฮาซื้อทิลาเปียมาแม่นบ่ เฮาก็เอามา เฮาก็เอานี่มาทาใส่ข้างหน้าก็แซ่บ หรือว่าคนใดบางคนเนี่ย เขาก็จะเอาอันนี้มาใส่กับพวกพาสต้าอิหยังจั่งซี้จ้ะ เวลาเฮ็ดพาสต้าให้ฝรั่งกินเนี่ย ก็สิเป็นโตนี้เด้อจ้ะ นะจ๊ะ โตนี้ก็สิแซ่บนะ คือโตนี้สิแซ่บจ้ะ โตนี้ก็เอามาทากิน บางคนก็เอามาทาใส่กับขนมปังหรือว่าครัวซองนะ โตนี้นะ อวดอีกแล้วจ้า อวดอาหาร <laughs> นะ สิได้เฮ็ด สิได้พากันเฮ็ด ที่บ่รู้สิได้รู้ ที่รู้แล้วก็ดีไปนะ ก็สิได้มีประโยชน์เด้อจ้า บางคนนี่บ่รู้ว่า เฮ้ย อันนี้ซื้อมากินกับอิหยัง เฮ็ดจั่งใด อิหยังซี้ แม่นบ่ล่ะ เพราะว่าตอนแรกก็คือบ่รู้ดอกว่า เอ้ย คนเขาบ่รู้ก็มีอิหยังซี้ บัดพอเขามาถามก็รู้ โตนี้ก็ใส่ได้หลายอย่าง ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่าง ก็ซื้อมาติดไว้ในตู้เย็นเฮาเด้อจ้า นะ แล้วอันนี้ อันนี้จ้า อันนี้ก็คือแบบว่าเป็นออร์แกนิก คำว่าออร์แกนิกหมายว่าความว่าจั่งใดบัดนี้จ้า นะ ออร์แกนิกนี่คือว่า ก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะ คนที่ฮู้หรือว่าคนที่บ่ฮู้ก็บ่ฮู้ก็สิเว้าให้ฟังเด้อจ้า ออร์แกนิกก็คือว่า อาหารที่เขาบ่มีสารพิษจ้า <laughs> ได้บอกหมดกู้อย่างกู้แนว <laughs> แล้วราคาเนี่ยของออร์แกนิกเนี่ย มันก็สิแพงขึ้นมาจักหน่อย ถ้าบ่รวยก็สิซื้อมากินบ่ได้เด้จ้า <laughs> คันแข้วบ่ คันแข้วบ่ อันนี้ 13 ดอลลาร์เด้อจ้า แกะมาเรียบร้อยแล้ว ข้อยซื้อมาหลายๆ แบบนี้ เพราะว่า ถ้าถามรสชาติ ถามอิหยังอะ ข้อยมักอันที่แบบว่าเป็นแบบแกะเป็นหัว ซื้อเป็นหัวมาเอาจั่งซี้ แต่ว่าเป็นหัวมาเอานี่ ก็เวลาไปซื้ออยู่นำร้านก็ซื้อมาทีละหัวสองหัว ก็หัวละ 30 บาทอะ เออ 1 ดอลลาร์น่ะ นั่นล่ะ ขายเป็นหัวเลยเด้ 99 เซนต์เลยเด้ นั่นล่ะ ส่วนนี้ข่อยก็เคิ่งหนึ่ง เคิ่งหนึ่งข่อยก็บดเลยจ้ะ บด เคิ่งหนึ่งข่อยก็สิบดเลย นี่ บดแล้วข่อยก็สิเจียว น้ำมันก็ซื้อมาแล้ว เจียวเอาไว้ใส่แบบ เวลาเรากินข้าวต้ม กินอิหยังจั่งซี้ล่ะจ้ะ นั่นล่ะ เราก็เหลือไว้เคิ่งหนึ่ง เราก็เหลือไว้เคิ่งหนึ่งไว้ถ้าใช้ เหลือไว้เคิ่งหนึ่งไว้ถ้าใช้งาน ไว้ถ้าใช้เวลาเราแบบ เนาะ เราบดไปเลย เราบด นี่จ้ะ ก็ได้หลายเนาะ เออ อันนี้ก็เบิดแล้วตั๊ว มื้อนี้ก็ได้แค่นี้ แล้วก็พวกหยังอะ พวกน้ำ พวกอิหยังเขาเอาไปเก็บไว้หม่องอื่นแล้ว สิให้ไปถ่ายให้เบิ่งนำบ่จ้า ฮะ สิให้ไปถ่ายให้เบิ่งนำบ่จ้า ชอบของออร์แกนิกใน Costco <laughs> สวัสดีจ้าพี่ตุ๊กตา ใช่ค่ะ ไป Costco นี่มัน สมัครบัตรสมาชิกก็จริง แต่ว่าเราซื้อเราก็ได้กลับมาอยู่ แล้วก็ซื้อได้ในราคาถูกกว่าร้านของฝรั่งทั่วไป แล้วก็ทุกปีเขาก็จะมี 2% สำหรับสมาชิกของ Costco ที่เขาจะคืนเงินมาให้ปีละหนึ่งครั้งตอนเดือนกุมภานะคะ แล้วก็ของบัตร credit card ที่ Costco ออกให้ก็คือต่างหากได้อีกหลายเปอร์เซ็นต์เลย ก็คือแบบ 2% ไป สมมติว่าเราใช้อยู่ในนั้นอะ เออ 2% สำหรับอันนี้ อาหาร 1% อะไรอย่างเงี้ย ไปเติมน้ำมัน ถ้าเราใช้บัตรของ Costco เราได้เท่าไหร่ 3% 4% ไปกินอาหาร บางทีมันก็จะมีโปรโมชั่นออกมาให้เราดูเรื่อยๆ นะคะ คนที่ช้อปปิ้งเป็น คนที่ซื้อวิธีการ หาวิธีการเป็นแบบข้อยเนี่ยนะ บ่ได้ชมเจ้าของเด้จ้า แต่ว่าเฮ็ดมาแต่โดนแล้วนะ เฮ็ดมาแต่โดนแล้ว เฮาก็ได้คิดว่าเฮาได้ในทางเลือกที่ดีอยู่ นั่นล่ะ เพราะว่ามาฮอดอเมริกานี่ก็ สามีก็พาไป Costco เลย คือเขาไปตั้งแต่ก่อนเฮามาอยู่แล้วไง ตอนแรกบ่ชอบเด้จ้า ตอนแรกแบบ มาตอนแรกเนาะ เพราะว่าเฮาอยู่ประเทศไทยแม่นบ่ เฮาก็อยู่บ้านแบบธรรมดา เฮาก็อยู่บ้านเฮา ประเทศไทยเฮามีหม่องไปซื้อของ หม่องไปซื้อหยัง เฮาบ่ได้เอามาไว้แบบหลายๆ เยอะๆ อยู่บ้านเฮา คืออยู่อเมริกา เป็นหยังเขาตอนแรกเป็นหยังแบบมาแล้วตกใจ เฮ้ยหม้องเก็บอาหาร มีเก็บอาหารคือร้านค้าเลย เอ้าอิหยังคืออยู่กันแค่สามคนพ่อแล้วก็ลูกสองคนน้อยๆหนึ่งเป็นหยังคือต้องซื้อแบบนี้มาไว้นะก็แตกตื่นเด้บัดนี้จ้า เพราะว่าเฮาแบบเป็นบ้านนอกบ่เคยมาอเมริกาแม่นบ่จ้าเออเฮาก็ถ่ายรูปถ่ายหยังไปให้แม่เบิ่งแม่แม่เบิ่งไปพ้อให้แม่เฮาเบิ่งอยู่บ้านนอกเนาะแม่แม่เบิ่งเขามีอาหารเก็บไว้แบบนี้เลยแบบเป็นคือร้านค้า เพราะว่าอิหยังเพราะว่า เขาบ่ได้มีหน้าปากซอยคือเฮาที่แบบว่าซื้ออิหยังหมดซื้ออิหยังหมดแล้วก็แล่นไปซื้อแล่นไปซื้อได้จั่งซี้แต่ว่าบ้านเราก็พัฒนาหลายอยู่คือกันพออยู่นำเขาไปแล้วเออแบบเขามันถูกต้องแล้วนะคือแบบว่าไปซื้อมาไว้เลยก็บ่ต้องได้แล่นออกไปเวลาไปก็สิไปแบบไปตลาดไปหยังจั่งซี้น่ะก็สิไปอาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อนี่ล่ะคือวิธีการจัดสรรหาของมาเข้ามาในบ้านนะเขาเฮ็ดมาถูกแล้ว แล้วบัดทีนี้อั่นก็เลยเข้าใจคือจั่งแบบมื้อหนึ่งเฮ็ดสปาเกตตีอยู่เฮ้ยเออที่รักมื้อนี้ฉันอยากกินสปาเกตตีนะก็แม่นหยังแม่นหยังแม่นหยัง
The chicken is calling me.
The chicken calling you.
Yeah, I'm gonna have some chicken now and I'll have my salad later.
Oh my god.
The chicken smells so good.
ที่รัก no wait.
I can't, I gotta have some chicken. I'm okay.
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดอาหารเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นไป Costco แล้วเพิ่นไปเพิ่นดม
Look at, did you show the girls?
How much? How much for one is like $4?
$5.
เอาเจ้าคือเลือกอันใหม่แท้พ่อใหญ่
$5. Oh, cooked on the rotisserie, you know?
หาหาหา
Yeah. Oh,
เพิ่นนั่ง
look. Okay, I
นั่งนั่งเบิ่งน่ะโอ้ยเลือกอันใหม่โพดพ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่นั่งเพิ่นนั่งเบิ่งรายการของเพิ่น
okay. Hmm?
เออเออไก่อบซื่อๆก็อ้างเนาะเจ้าเนาะอยู่ไสเขาก็มีหมดนั่นล่ะเออ Why you just want to show your chicken?
Yeah.
Everyone can have that. In Thailand have a lot. <laughs>
I just, I can have my chicken now and have my salad later.
Oh my god. เว้ากันไว้แล้วเด้ว่าที่รักเว้ากันไว้แล้วว่าที่รักไปเหาะที่รักมื้อแลงเฮาสิกินข้อยสิกินอันนี้คือพ่อใหญ่นี่เลาสิบอกว่ามื้อนี้เลาสิกินอิหยัง
Mm, excellent chicken.
แต่ว่าเพิ่นน่ะจักแม่นอิหยังตอนนี้จักโมง4 โมงแลงตอนนี้จักโมงแล้วจักโมงแล้ววะ 4 โมง 16 เพิ่นนั่งเบิ่งหนังของเพิ่นแล้วเพิ่นก็ทนบ่ได้พะนะ ฉันทนบ่ได้เพราะว่ากินไก่มันเอิ้นฉันมา <laughs> โอ้ย I talk about you cannot wait because it's chicken calling you. Smell you smell that?
Yeah. Well, you can't smell it over the phone, but if they could smell that, then they'd say,
I smell that too.
"Oh, I gotta have some chicken." Now I gotta have barbecue sauce
I cannot. Oh.
because I don't have any sticky rice.
Why you not wait for me do papaya pork and salad?
I could have salad later.
Oh my god.
Little dipping sauce. Oh yeah, here we go.
Oh my god, my god. <laughs> นั่นแหละจ้ะ
I could make a salad later. Yeah.
Okay, I make salad when?
Oh, I don't know, like in an hour or so.
เดี๋ยวสลัดเนาะไปเรื่อยๆจ้า ไปเรื่อยๆถ้าสั่นกับสิผ้าอัน Oh my god. <laughs> ใหญ่อันนี้เนาะ ฉันทนบ่ได้พะนะโอ้ยงึดแห้งงึดหลาย chicken ของเพิ่น <laughs> กะบ่มีหยังกะจบแล้วตัวจ้ากะมีแต่สิเฮ็ดมื้อนี้นะท่านสิเบิ่งบ่เบิ่งมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเจียวกระเทียม แล้วก็เอาอันนี้ออกจ้ะอ๋อเอาปลาหมึกกรอบออกเด้อจ้าวิธีการก็มีแค่นี้เด้อเออ อาหารของเพิ่นก็อาหารของเพิ่นเพิ่นก็บ่ทันได้เอาก็เลี้ยงไว้นี่หน้าที่การงานเด้อจ้ะนี่หน้าที่นี่คือหน้าที่การงานแม่นบ่จ้ะคือหน้าที่การงานแม่นบ่หน้าที่การงานเห็นบ่นี่ <laughs> เพิ่นว่านี่นะที่มาตรวจเช็คกันนะที่มาตรวจเช็คกันเพิ่นว่าที่รักอาหารข่อยน่ะมันสิหมดแล้วพะนะจักหมดอีหยังอันนี้มีอีกตรงนึงเนี่ยจ้ะมีอีกตรงนึงอยู่ laundry room แบบก็เก็บอาหารคือกัน เบิ่งด้วยความมักง่าย เดี๋ยวข่อยก็สิเลี้ยงไว้ให้ <laughs> ซื้อสไปมา ซื้อโค้กมามาวางไว้แบบนี้เลย มันบ่ทันได้หมดว่าของเจ้าของหมดบ่ทันได้หมดนี่จ้ะมัก เขาสิต้องเช็คเบิ่งแบบนี้นะบ่ทันได้หมดเด้อล่ะพ่อใหญ่ ก็บ่มีหยังเนาะ ก็หมดแล้วหมดแนวสิเว้าแล้ว แนวสิโสแล้วหมดแนวสิเว้าแนวสิโสกันแล้ว นะ เออก็บ่ทันได้อันนั้น นี่เด้จ้าอัน ขนมปัง เขาก็สิอันฮอทดอก เขาก็สิมากินกับขนมปังอันนี้ เห็นบ่แล้วก็มีอีกหม่องหนึ่งอยู่หม่องlaundry room ก็หลายนะ
I couldn't wait
อ้างจะอ้างอาหาร มื้อนี้นะข่อยสิได้เฮ็ดงานข่อยสิได้เฮ็ดอันนี้ข่อยสิเฮ็ดเป็นแดดเดียวข่อยสิเฮ็ดเป็นแดดเดียว เอาไปตากไว้ มีแดดอยู่ แค่นี้แหละเนาะจ้าหรือว่าสิเบิ่งว่าเฮ็ดแนวกินเฮ็ดอีหยังบ่ต้องเบิ่งดอกเนาะเพราะว่าบ่ได้เว้านำอันเบิ่งแค่นี้ก็พอละ
Yeah?
ไปกันเด้อจ้า อ้างอาหารแล้วแล้ว
Go shower and shut the garage in.
อ้างอาหารย่านคนบ่ฮู้ว่ามีเงินซื้ออาหารกินจ้า แบบรวยหลายค่ะรวยมากเอมมี่นี่รวยขนาดเลย รวยอีหลีอีหลอเด้อจ้า <laughs> ปั่นกระเทียมก่อนจ้ะ ปั่นกระเทียม แล้วก็สิเฮ็ดอันเจียวกระเทียม มันหลายไง มันหลายเราต้องซอยเฮ็ดแบบนี้ โอ๊ยป่านนี้ก็ยังบ่หมดสิบ่ได้ปั่นสองเทื่อพู้นบ่เจียวกระเทียมไว้แซ่บๆหอมๆบ่ได้ใส่แบบ เวลาเฮ็ดข้าวต้มเฮ็ดอิหยังจั่งซี้ไงจ้ะ
Holy crap.
What?
You know how much the registration on my new truck is?
How much? What?
Just guess.
<laughs> What? I don't know. I never pay.
$1,500.
Oh my god.
Yeah.
บ่ค่อยรู้ว่า เพราะว่าพ่อใหญ่เสียตลอด
That's ridiculous. I gotta get out of California.
Serious?